สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับล่าสุดนะครับตามรายงานของ The Atlantic นะครับได้ออกมารายงานว่าโซเฟียอัมราบัตนั้นจะสวมเสื้อหมายเลข 4 ให้กับแมนยูนะครับซึ่งเป็นเบอร์เดียวกันที่เขาใส่ลงเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกและก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 นะครับสำหรับเสื้อเบอร์ 4 เบอร์นี้นะครับก็เคยเป็นของฟิลโจนมาก่อนนะครับซึ่งฟิลโจนนั้นก็ได้ใส่เสื้อเบอร์ 4 นานถึง 12 ปีแต่เมื่อฟิลโจนนั้นได้ออกจากแมนยูไนเต็ดนะครับทำให้เบอร์ 4 นี้มันว่างลงนะครับและสุดท้ายคนที่มาสวมเสื้อเบอร์ 4 นี้ก็เป็นโซเฟียอัมราบัตแทนนะครับสื่อเบื้องต้นยังได้ระบุอีกนะครับว่าในช่วงที่ตรวจสุขภาพของโซเฟียอัมราบัตที่แมนยูนั้นปรากฏว่าทีมแพทย์ของแมนยูเนี่ยพบว่าอัมราบัตนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับแต่ก็เป็นปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ถือว่าร้ายแรงเท่าไหร่นะทางสโมสรแมนยูกับอัมราบัตนั้นก็ได้บรรลุข้อตกลงตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับเกือบแล้วเนาะเกือบไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วเพราะมีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าการมาของอัมราบัตนั้นจะช่วยแบ่งเบาภาระของ casemiro นะครับและอีกอย่างเนี่ยทางเทนฮากก็ยังเชื่อว่าอัมราบัตจะสามารถเล่นคู่กับ casemiro ได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับที่ตามรายงานของฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมารายงานว่า ไม่มีอะไรระหว่างแม็กไวร์กับสโมสรแมนยูในช่วงตลาดการซื้อขายที่ยังเปิดอยู่ในตอนนี้ซึ่งตลาดที่ยังเปิดอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นตลาดของลีกซาอุดิอาระเบียและก็จะเป็นตลาดของลีกตุรกีนะครับและทางฟาบิซิโอโรมาโน่เนี่ยก็ยังเชื่อว่าแม็กไวร์เนี่ยจะอยู่กับสโมสรแมนยูต่อไปและก็เขาจะพยายามต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขากลับคืนมาให้ได้อย่างแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่ายังไงแม็กไวร์ก็ไม่ออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเหลือสัญญากับแมนยูถึง2ปีนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แม็กไวร์สามารถต่อล้อต่อเถียงกับแมนยูได้นะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีอาการบาดเจ็บไปแล้วนะ2รายไม่ว่าจะเป็นวารานกับ martinez นะครับมีแม็กไวร์ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาไว้เป็นอะไรสำรองนะครับมีไว้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับสู้กันต่อไปเว้ยแม็กไวร์ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแอนโทนีนะครับที่ตามรายงานของเดอะการ์เดียนนะครับได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ภายใต้แรงกดดันที่อาจจะต้องยกเลิกสัญญากับแอนโทนีหลังจากที่ประเทศบราซิลหรือทีมชาติบราซิลนะครับเพิ่งถอดถอนนักเตะคนนี้ออกจากทีมชาติหลังจากที่อดีตแฟนสาวอย่างกาเบล่าคาวาลินนั้นได้ไปแจ้งความว่านักเตะรายนี้ได้ทำร้ายร่างกายและบังคับขู่เข็นเธอต่างๆนานานะครับและ แฟนสาวของเขาเนี่ยก็ได้ฟ้องถึง2ครั้งนะและครั้งที่2เนี่ยเขาก็ได้ยื่นเรื่องมาให้ตำรวจแมนเชสเตอร์เนี่ยมาสอบสวนแอนโทนีอีกครั้งนึงนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่บาดยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะทุกคนทุกคนก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าประเทศอังกฤษนั้นเขาค่อนข้างที่จะ sensitive ในเรื่องการทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะฮะและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจาก Express นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าลาเชลไลลี่แฟนบอลและผู้จัดรายการทีวีของแมนยูเนี่ยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สโมสรแมนยูและก็ขอให้เจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารสูงสุดนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงกับแอนโทนีที่ทำร้ายร่างกายแฟนสาวของเขาเนี่ยอย่างจริงจังนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าเจ๊คนนี้เจ๊ลาเชลไลลี่คนนี้มานะครับผมเชื่อได้เลยว่า อนาคตของแอนโทนีเนี่ยถ้ามันเป็นความจริงตามที่เขาโดนกล่าวหานะ ผมคิดว่าแอนโทนีอาจจะตามรอยของกรีนวูดก็ได้นะครับเพราะลายเชลไลลี่คนนี้นะครับเขาไม่ธรรมดานะเขามี backup ใหญ่นะลายเชลไลลี่คนนี้นะครับ อย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่จะละเอียดอ่อนนะละเอียดอ่อนอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องแบบนี้นะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลามุดฮอยลุนนะครับที่พูดถึง casemiro ว่า casemiro นั้นพูดอะไรบางอย่างในภาษาสเปนอาจจะเป็นคำว่าวามอสวานอสหรืออะไรทำนองนี้แหละ เขามีความสุขที่ผมทำให้ทีมนั้นมี dynamic ซึ่งอาจจะแตกต่างจากของมาซิยาวเล็กน้อยนะ เขาไม่เคยเห็นผมเล่นแบบนี้มาก่อน และเขาบอกว่าผมนั้นทำให้เขาเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็คือคำพูดของฮอยลุนที่พูดถึง casemiro หลังจบเกมกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งนะครับมันก็จะมีมีมนะมีมที่ casemiro ไปดึงเสื้อฮอยลุนนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็เป็นมีมว่อนเน็ตเลยนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนไปถามฮอยลุนแล้วว่าเอ้ย casemiro ไปดึงเสื้ออย่างนั้นน่ะเขาพูดอะไรไหมอะไรยังไงนะครับโดยฮอยลุนก็ออกมาพูดประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในสิ่งที่ฮอยลุนพูดผมก็มีความคิดเล็กๆน้อยๆนะครับว่าฮอยลุนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับมาซิยาวเล็กน้อยเหมือนที่เขาพูดเลย ซึ่งทุกคนถ้าเกิดดูในนัดนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าฮอยลุนเนี่ยเป็นกองหน้าที่สามารถพักบอลได้สามารถวิ่งชนกองหลังได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความเร็วนะ ถ้าเกิดว่าให้เวลาสักพัก ส่งบอลให้เขาบ่อยๆ แน่นอนนะครับ ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยฮอยลุนก็อาจจะโชว์ศักยภาพของเขาออกมา ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟิลโจนนะครับที่ตามรายงานของ UTD Park นะครับได้ออกมารายงานว่าฟิลโจนจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะตำแหน่งโค้ชรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของไมค์แม็กกาดนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มการเจรจาเพื่อขยายสัญญาของอารอนวานบิซาก้าหลังจากที่วานบิซาก้านั้นทำผลงานได้อย่างดีกับแมนยูและก็สร้างความพอใจให้กับเทนฮากรวมถึงบอร์ดบริหารหลายคนที่สโมสรแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริกแรมซี่นะครับที่ได้ลาออกจากบทบาทผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติเวลส์ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขามีครอบครัวและก็มีภาระผูกพันในการทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนะครับทำให้เขาตัดสินใจลาออกนะครับซึ่งการลาออกของเอริกแรมซี่นะครับก็ได้สร้างความเสียหายให้กับทีมชาติเวลส์มากๆเลยนะครับเพราะว่าทีมชาติเวลส์ในตอนนี้เนี่ยอยู่ในแคมเปญคัดเลือกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ยากลำบากมากๆเลยนะฮะประมาณว่าลาออกกลางคันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสมาคมของทีมชาติเวลส์เนี่ยก็ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ได้แต่งตั้งคนที่จะเข้ามาแทนที่เอริกแรมซี่แล้วครับโดยทางทีมชาติเวลส์นั้นก็ได้แต่งตั้งมีแจ็คเลสเตอร์นะครับโค้ชของทีมชุดใหญ่ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเข้ามารับตำแหน่งแทนเอริกแรมซี่นะครับขอขยายความนะครับก็คือว่าเอริกแรมซี่เนี่ยก็เป็นโค้ชมือขวาของเทนฮากนะในเรื่องของแท็กติกนะครับแล้วก็ในเรื่องต่างๆนะที่เทนฮากนั้นเวลามีอะไรก็จะปรึกษาเอริกแรมซี่ก่อนเสมอนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายสโมสรนะครับที่มาทาบทามเอริกแรมซี่ให้ไปคุมทีมนะครับแต่ทางด้านเอริกแรมซี่นั้นก็ได้ปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเพราะเขานั้นอยากจะทำงานที่สโมสรแมนยูและก็อยากจะร่วมงานกับ eriktenhak และอยากจะพาสโมสรแมนยูกลับขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการเทียบสถิติของเทนฮากเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับและก็ฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ฤดูกาลก่อนนะครับเทนฮากเนี่ยแข่งไป4นัดชนะ2แพ้2มี6แต้มยิงไป4เสียไป7นะครับแต่ฤดูกาลนี้นะครับเทนฮากก็แข่งไป4นัดเหมือนกันนะครับชนะ2แพ้2มี6แต้มแต่นะครับเทนฮากนั้นยิงไป5ประตูนะครับแล้วก็เสียไป7ประตูนั่นหมายความว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเทนฮากสามารถพาทีมยิงเพิ่มขึ้นได้1ประตูนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับเพราะว่าเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายเราก็สามารถคว้าแชมป์มาได้นะครับเราต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเราก็ต้องปรับจูนทีมแล้วก็ให้เวลานักเตะปรับตัวนะครับ ผมเชื่อว่าเทนฮากและคนอื่นๆในสโมสรแมนยูรวมถึงนักเตะ เขาก็อยากจะทำดีที่สุดแล้วล่ะอยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากคว้าแชมป์อยากจบอันดับสวยๆนะครับ เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งไปโวยวายเขาต้องดูกันต่อไปก่อนอดทนนิดนึง ต่อมานะครับก็เป็นรายชื่อนักเตะแมนยูในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 นะครับโดยมือประตูนั้นก็จะมีอัลตายบายินเดีย อังเดโอนาน่า ทอมฮีตัน ส่วนกองหลังก็จะมีดาโล ลิเดเลิฟ ไทเลอร์มาลาเซีย ลิซานโด martinez เลกิลอน วาราน จอห์นนี่ อีแวน ลุคชอ แม็กไว วันบิซาก้า ส่วนกองกลางก็จะมีโซฟิยา อัมราบัต casemiro eriksen bruno สกอตแม็กโทเมเน เมสันเมาส์ ส่วนปีกซ้ายปีกขวานะครับก็จะมีแอนโทนี จดอน sancho ฟากุนโด มาคัส rashford นะครับส่วนกองหน้านะครับก็น่าจะเป็นมาร์คซิยาว แล้วก็ลามุดฮอยลุนนะครับส่วน garnacho นะครับแล้วก็คอบบี้เบนูนั้นคาดกันว่าจะได้รับการยืนยันก่อนเกมที่จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปนะครับเพราะว่า garnacho กับคอบบี้เบนูเนี่ยทางเทนฮากก็จะเอารายชื่อยัดเข้าไปใส่แน่นอนนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ